เมื่อกีฮุนผู้เล่นหมายเลข 456 ผู้ชนะจาก Squid Game กลับเข้าสู่เกมอีกครั้ง เพื่อหาผู้อยู่เบื้องหลังเกมและยุติการแข่งขันอันโหดร้ายอันยอง วันนี้อาจุมะจะมาแนะนำซีรีส์ที่เคยทำยอดเข้าชมสูงสุดติดอันดับโลกมาแล้วในซีซั่น1กับซีรีส์ที่ทุกคนรอคอย Squid Game เล่นลุ้นตายซีซั่น2 ทุกคนพร้อมจะไปเล่นเกมนี้อีกครั้งหรือยัง ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือน คอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจุมาด้วยนะคะ Squid Game ซีซั่น2 บอกเล่าเรื่องราว 3 ปีหลังจากชนะ Squid Game กีฮุนผู้เล่นหมายเลข 456 เขาทุ่มเงินที่ชนะการแข่งขันไปกับการสืบหาว่าใครอยู่เบื้องหลังเกมอันโหดร้าย และเขาต้องการที่จะยุติการแข่งขันนี้ โดยเขาเริ่มตามหาจากชายใส่สูทที่ชวนคนเล่นตักจี เมื่อความพยายามของเขาเป็นผล เขาต้องกลับไปเล่นเกมที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันอีกครั้ง กับเกมใหม่ผู้เล่นหน้าใหม่ และเงินรางวัลที่สูงถึง 45,600 ล้านวอน กีฮุนจะรอดจากเกมนี้ได้ไหม เขาจะตามหาผู้อยู่เบื้องหลังเจอหรือเปล่า และเขาจะยุติเกมการแข่งขันอันโหดร้ายได้ไหม Squid Game ซีซั่น2 นำแสดงโดย อีจองแจ รับบทเป็นซองกีฮุน ผู้เล่นหมายเลข 456 ผู้ชนะจาก Squid Game เกมที่ทำให้เขาไม่มีความสุขหลังจากที่เขาชนะ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เขายังคงตามหาว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเกม และเขาจะยุติเกมอันโหดร้ายนี้ อีปยองฮอนรับบทเป็นฟรอนต์แมนผู้คุมเกม และเขายังเป็นฮวังอินโฮพี่ชายที่หายไปของสายสืบฮวังจุนโฮ และในซีซั่น2 เขายังรับบทเป็นผู้เล่นหมายเลข 001 วีฮาจุนรับบทเป็นฮวังจุนโฮ ตำรวจสายสืบที่ตามหาฮวังอินโฮพี่ชายของเขา ที่ในซีซั่นแรกเขาโดนฟรอนต์แมนหรือฮวังอินโฮพี่ชายของเขายิงตกหน้าผา จึงทำให้เขาสืบหาว่าพี่ชายของเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมอันโหดร้ายนี้อย่างไร อิมชีวานรับบทเป็นอีมยองกี ผู้เล่นหมายเลข 333 ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ต้องปิดช่องหนีเพราะทำให้คนสิ้นเนื้อประดาตัวจากการลงทุนในคริปโตที่เขาชวนลงทุน เขาร่วมเล่นเกมนี้เพราะต้องการเงินมาใช้หนี้คังฮานึนรับบทเป็นคังแดโฮผู้เล่นหมายเลข 388 อดีตนาวิกโยธิน ภายนอกเขาเป็นคนแข็งแรงและคล่องแคล่ว แต่เขามีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในใจ อีจินอุกรับบทเป็นพัคยองซอก ผู้เล่นหมายเลข 246 เขาเป็นผู้ชายธรรมดาที่รับจ้างวาดรูปเหมือนในสวนสนุก เขามีลูกสาวที่ป่วยเป็นมะเร็ง เขาร่วมเล่นเกมเพื่อนำเงินไปรักษาลูกสาว พักซองฮุนรับบทเป็นฮยอนจู ผู้เล่นหมายเลข 120 ทรานเจนเดอร์ที่อดีตเคยเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ เธอเข้าร่วมเล่นเกมเพราะต้องการนำเงินไปแปลงเพศ เธอเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวและมีความเป็นผู้นำคังดงกึนรับบทเป็นพักยงชิก ผู้เล่นหมายเลข 007 นักพนันที่เป็นหนี้เขาต้องการนำเงินไปใช้หนี้พนัน การเข้าร่วมแข่งขันนี้เขาไม่รู้เลยว่าแม่ของเขาก็มาร่วมเล่นเกมนี้ด้วยโจยูรีรับบทเป็นคิมจุนฮี ผู้เล่นหมายเลข 322 จุนฮีคือแฟนเก่าของมยองกีผู้เล่นหมายเลข 333 เธอหัวแข็งและดื้อรั้นไม่พึ่งพาคนอื่น เหตุผลที่เธอตัดสินใจเข้าร่วมเล่นเกม เพื่อนำเงินที่ได้จากการเล่นเกมไปใช้หนี้ และเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเลี้ยงดูลูกของเธอที่กำลังจะคลอด คังเอชิมรับบทเป็นจังกึมจา ผู้เล่นหมายเลข 149 แม่ของผู้เล่นหมายเลข 007 เพราะลูกชายได้สร้างหนี้ก้อนโตไว้ทำให้เธอต้องเข้าร่วมเล่นเกม เพื่อหวังจะนำเงินไปใช้หนี้ให้ลูกชาย โดยเธอไม่รู้เลยมาก่อนว่าลูกชายของเธอก็ได้เข้าร่วมเล่นเกมนี้ด้วย อีซอวันรับบทเป็นพักจองแบผู้เล่นหมายเลข 390 เพื่อนสนิทของกีฮุน เขาหมดเงินไปกับการเล่นการพนัน การเข้าร่วมเล่นเกมทำให้เขาได้เจอกับกีฮุนเพื่อนของเขาที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปี พักยูยองรับบทเป็นคังโนอึนอดีตทหารเกาหลีเหนือที่ลี้ภัยมาอยู่เกาหลีใต้ เธอจำใจต้องทิ้งลูกไว้ที่นั่น เป้าหมายเดียวของโนอึนคือการได้เจอลูกของเธอชเวซึงฮยอนหรือท็อปรับบทเป็นธานอสผู้เล่นหมายเลข 230 ผู้เล่นที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกำจัดผู้เข้าแข่งขัน เขาเป็นแรปเปอร์เขาสูญเงินเก็บทั้งหมดไปกับการลงทุนคริปโต ลีเดวิดรับบทเป็นมินซู ผู้เล่นหมายเลข 125 โนเจวอนรับบทเป็นนัมโกยู ผู้เล่นหมายเลข 124 วอนจีอันรับบทเป็นเซมี ผู้เล่นหมายเลข 380 คิมชีอึนรับบทเป็นคิมยองมี ผู้เล่นหมายเลข 095 ซงจีวูรับบทเป็นคังมีนา ผู้เล่นหมายเลข 196 แจกุกอีรับบทเป็นชยอนโย ผู้เล่นหมายเลข 044 และกงยูนักแสดงรับเชิญ รับบทเป็นผู้สรรหาชายปริศนาใส่สูทที่ออกตามหาผู้เล่นเกมด้วยการเล่นตักจี Squid Game เล่นลุ้นตายซีซั่น 2 เริ่มสตรีม 26 ธันวาคม รับชมพากย์ไทยซับไทยได้ทาง Netflix จำนวน 7 ตอนรวด และพบกับบทสรุปตอนจบของ Squid Game เล่นลุ้นตายซีซั่น 3 ในปี 2025 ในทาง Netflix
ผู้เล่น456ยินดีต้อนรับกลับสู่เกม
ขอให้สนุกกับการรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ